วันมาฆบูชาเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนสามพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงเจิดจ้าเหนือท้องฟ้า พระภิกษุสงฆ์ 1,250 รูปต่างเดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้นัดหมาย พระพุทธเจ้าประทับนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ ทรงรอคอยเหล่าพระภิกษุสงฆ์ที่กำลังเดินทางมาเฝ้า ใบไม้สีเขียวขจีแผ่กิ่งก้านปกคลุมพระองค์ ภิกษุสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปเดินทางมาจากที่ต่างๆโดยไม่ได้นัดหมาย ทุกคนล้วนเป็นเอหิภิกขุที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ ภิกษุสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปมาถึงพร้อมกันในวันเพ็ญเดือนสามโดยไม่ได้นัดหมาย นับเป็นเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ทรงสอนให้ละชั่วทำดีและทำจิตใจให้บริสุทธิ์ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง ให้ทำความดีให้ถึงพร้อมและทำจิตใจให้ผ่องใส ภิกษุสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปนั่งฟังธรรมด้วยความตั้งใจ สังเกตได้จากสีหน้าที่สงบและเปี่ยมด้วยศรัทธา พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงเหนือสังฆะทั้ง 1,250 รูป สร้างบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าประทับใจ พระพุทธเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาให้แก่ภิกษุสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปโดยไม่ต้องผ่านพิธีกรรมใดๆหลังฟังธรรมภิกษุสงฆ์ต่างสำนึกในพระธรรมและตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ภิกษุสงฆ์ทั้ง 1,250 รูปแยกย้ายกันไปเผยแพร่ธรรมะในที่ต่างๆเพื่อให้คนได้รู้จักพระพุทธศาสนา เหตุการณ์วันมาฆบูชาเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้แพร่หลายไปทั่วโลก ในปัจจุบันพุทธศาสนิกชนได้จัดพิธีมาฆบูชาเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญนี้โดยการเวียนเทียนและฟังธรรม พุทธศาสนิกชนเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ3 รอบเพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงพระรัตนตรัย วันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญที่รำลึกถึงเหตุการณ์อัศจรรย์และคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ยังคงเป็นแสงสว่างนำทางผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้